มาพูดเรื่องโปรโมชั่นของทั้ง2รุ่นนะครับลูกค้าเก่านะครับคือฟรีดาวน์นะครับลูกค้าใหม่นะครับดาวน์เริ่มต้นที่ 10% หรือ 15% นะครับการส่งงวดก็จะอยู่ที่ 20,000 กว่าบาทสูงสุดได้ 8 ปีนะครับดอกเบี้ยต่ำสุดที่ 1.99% นะครับ ผมเซออฟนะครับมาแนะนำรถขุดคูโบต้านะครับจะมีทั้ง2รุ่นนะครับที่ขายดีประจำของคูโบต้าชัยภูมินะครับทางขวามือของผมจะเป็นตัว U36-6 นะครับฝั่งซ้ายมือจะเป็น KX033 นะครับพามาดูนะครับการทำงานของ KX033 นะครับแล้วก็พื้นที่การใช้งานที่เหมาะสมกับรถรุ่นนี้นะครับหนึ่งเลยก็คือพื้นที่การทำงานที่กว้างรุ่นนี้นะครับ KX033 สามารถขุดไกลสุดได้ที่ 5,100 มิลลิเมตร แล้วก็ระยะการขุดสูงสุดได้ที่ 4,970 มิลลิเมตรนะครับ รุ่นนี้นะครับ แล้วก็ KX033 ของเรารุ่นใหม่นี้จะเพิ่มสายลายมาให้นะครับสายลายไฮดรอลิกนะครับตัวนี้นะครับ เพิ่มขึ้นมาให้เพราะว่ารุ่น KX91 จะไม่มีมาให้นะครับ ข้อแตกต่างนะครับสำหรับรุ่นนี้ และรุ่นนี้นะครับเพิ่มลูกกลิ้งเพิ่มมาอีกหนึ่งลูกเป็น4ลูกนะครับ เพิ่มลูกกลิ้งมา4ลูกนะครับ และที่สำคัญเลย สำหรับเครื่องยนต์รุ่นนี้จะเป็นเครื่องยนต์ Direct Injection นะครับ ช่วยเพิ่มความประหยัดน้ำมันมากขึ้น ถ้าเป็นรุ่นเก่าจะเป็น Indirect จะกินน้ำมันมากกว่ารุ่นนี้นะครับ แล้วก็สำหรับตัว U36 นะครับรุ่นนี้นะครับเหมาะสมกับประเภทงานที่อยู่ในอาคารอพาร์ตเมนต์ที่เป็นซอยแคบหรือว่าในซอยของหมู่บ้านนะครับที่จะไปขุด ร่องน้ำหรือว่าการทำงานที่เป็นที่แคบนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูการทำงานของเขานะครับจะเป็นแบบไหน นี่นะครับสังเกตได้ ท้าย track ของเขาจะไม่ยื่นออกจาก track ของตัวรถนะครับ รุ่นนี้จะเหมาะสมมากนะครับกับพื้นที่แคบนะครับ เครื่องยนต์ U36 กับ KX033 จะเป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกันนะครับจะเป็นเครื่อง Direct Injection นะครับ มาพูดเรื่องโปรโมชั่นของทั้ง2รุ่นนะครับลูกค้าเก่านะครับคือฟรีดาวน์นะครับลูกค้าใหม่นะครับดาวน์เริ่มต้นที่ 10% หรือ 15% นะครับการส่งงวดก็จะอยู่ที่ 20,000 กว่าบาทสูงสุดได้ 8 ปีนะครับดอกเบี้ยต่ำสุดที่ 1.99% นะครับถ้าลูกค้าสนใจรถทั้ง2รุ่นนี้ก็ติดต่อมาทางเพจ Facebook คูโบต้าชัยภูมินะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ